กระทรวงการคลังตอบแล้วสถานะอยู่ระหว่างการตรวจสอบตั้งแต่วันที่28มีนาคม2563ทำไมถึงยังไม่เปลี่ยนสถานะสักทีและจะได้รับเงินเมื่อไรสวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกทุกท่านก่อนจะไปรับชมทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องช่วยเป็นกำลังใจให้ด้วยการกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อที่จะไม่ได้พลาดข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ หลังจากที่รัฐบาลเปิดให้ลงทะเบียนร,รับเงิน5,000บาทเพื่อเยียวยาผู้ที่ได้รับผลกระทบจากไวรัสโควิด -19 นะคะก็เปิดให้ลงทะเบียนมาตั้งแต่วันที่28มีนาคม2563เป็นวันแรกนะคะซึ่งตอนนี้นะคะก็มีพ่อแม่พี่น้องหลายๆท่านนะคะก็ได้ผ่านการอนุมัติแล้วก็ได้รับเงิน5,000บาทเรียบร้อยแล้วนะคะแต่ก็ยังมีพ่อแม่พี่น้องหลายๆท่านนะคะ ที่ยังมีสถานะอยู่ระหว่างการตรวจสอบข้อมูลซึ่งก็ตั้งแต่วันที่28มีนาคมแล้วนะคะแล้วก็ไม่มีความเคลื่อนไหวอีกเลยนะคะและเมื่อพ่อแม่พี่น้องโทรไปสอบถามที่เจ้าหน้าที่กรุงไทยเจ้าหน้าที่ก็ได้บอกมาว่าอยู่ระหว่างช่วงคัดกรองของรัฐนะคะทีนี้นะคะพ่อแม่พี่น้องก็เกิดข้อสงสัยว่าข้อมูลของเก่าก,ก็ยังไม่เสร็จนะคะแล้วจะเปิดทบทวนสิทธิ์ให้กับคนอุทธรณ์ได้ยังไงนะคะ ทีนี้กระทรวงการคลังก็ได้ตอบคําถามให้กับพ่อแม่พี่น้องได้คลายข้อสงสัยนะคะว่าทําไมถึงยังขึ้นสถานะรอตรวจสอบแล้วก็ทําไมถึงจะเปิดให้ทบทวนสิทธิ์สําหรับคนที่ขึ้นไม่ผ่านเกณฑ์นะคะกระทรวงการคลังก็ตอบมาเป็น3ข้อด้วยกันนะคะก็คือข้อที่1น,นะคะ กระทรวงการคลังได้เล่งนกระบวนการตรวจสอบและก็คัดกรองผู้ที่ลงทะเบียนตลอดเวลาโดยนับตั้งแต่วันที่28มีนาคม2563ก็มีผู้ลงทะเบียนมากกว่า27ล้านคนการตรวจสอบและก็คัดกรองผู้ลงทะเบียนแต่ละรายก็จะใช้เวลามากน้อยไม่เท่ากันขึ้นอยู่กับข้อมูลการประกอบอาชีพที่ผู้ลงทะเบียนได้ระบุไว้รวมทั้งจะต้องนำไปตรวจสอบกับฐานข้อมูลของหน่วยงานของรัฐที่เกี่ยวข้องด้วย เพื่อให้สามารถระบุตัวผู้ที่ได้รับผลกระทบอย่างแท้จริงอย่างไรก็ดีระบบจะแจ้งผลการตรวจสอบสิทธิ์ผ่านทาง SMS ไปยังเบอร์โทรศัพท์มือถือและอีเมลที่ท่านได้ลงทะเบียนไว้โดยเร็วที่สุดหรือสามารถตรวจสอบสถานะการลงทะเบียนของท่านได้ที่ w w w m e m i i n g k a n c o m นะคะอันนี้ก็คือข้อที่1ที่ทางกระทรวงการคลังตอบไว้นะคะต่อไปเป็นข้อที่2นะคะ การดำเนินการตรวจสอบและคัดกรองผู้ลงทะเบียนจะดำเนินการโดยระบบส่วนการทบทวนสิทธิ์ให้แก่ผู้ที่ไม่ได้รับสิทธิ์และประสงค์จะขอทบทวนสิทธิ์จะมีกลไกการดำเนินการโดยเจ้าหน้าที่ลงพื้นที่เพื่อยืนยันตัวตนและความเดือดร้อนของผู้ลงทะเบียนเพื่อนำข้อมูลมาประกอบการพิจารณาให้ได้รับสิทธิ์เยียวยาซึ่งการดำเนินการทั้งสองส่วนมีการดำเนินการที่แตกต่างกันคนละขั้นตอนกัน และคนละกลุ่มบุคคลกันดังนั้นจึงสามารถดำเนินการทบทวนสิทธิ์ได้โดยไม่จำเป็นต้องรองให้ดำเนินการตรวจสอบและคัดกรองเสียสิ้งก่อนแต่อย่างใดนะคะต่อไปข้อ3นะคะการโอนเงินเยียวยาให้แก่ผู้ลงทะเบียนที่ผ่านสิทธิ์ทางกระทรวงการคลังได้โอนเงินครั้งแรกเมื่อวันที่8เมษาย,ยน2563 ซึ่งก็ใช้เวลาเพียง7วันทำการหลังจากเปิดรับลงทะเบียนเมื่อวันที่28มีนาคม2,563และการโอนเงินช่วยเยียวยาได้ดำเนินการต่อเนื่องทุกวันทำการตั้งแต่วันที่8ถึง17เมษายน2,563รวมแล้ว3.2ล้านลายจำนวนเงินทั้งสิ้น1.60มื่นล้านบาทแล้วทางกระทรวงการคลังก็ได้ชี้แจงไว้ดังนี้นะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอนำเสนอข่าวแต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านที่รับชมรับฟังในคลิปนี้นะคะขอบคุณค่ะ